ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาปรึกษาในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็
อืม
ความหย่อนคล้อยของใบหน้าค่ะ เอ่อปามก็จะเน้นการคุยกับคนไข้ก่อน แล้วก็จะแก้ปัญหาแบบครบวงจร ตั้งแต่งานผิว ริ้วรอย แล้วก็ความยกกระชับค่ะ
อืม
โดยที่ว่าเราก็จะเริ่มจากการทำทรีทเมนต์บำรุงผิวก่อน แล้วก็ทีนี้ก็จะเข้าไปสู่หัตถการกลุ่มเครื่อง ก็จะมีหลาย option ให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น Ulthera Thermage หรือว่า HIFU ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคนไข้แล้วก็คุยกันได้ อันสุดท้ายก็คือจะมาเก็บงานพวกริ้วรอย หรือเก็บกรอบหน้า หรือว่าการปรับรูปหน้าด้วยการใช้ botulinum toxin ค่ะ ก็จะสวยงามครบวงจรค่ะ
อืม
ในงบประมาณที่คนไข้วางเอาไว้ค่ะ
ได้
สำหรับทรีทเมนต์ที่ขายดีสุดก็ต้องเป็นเครื่องค่ะ ก็คือเป็น Ulthera หรือว่า Thermage ซึ่งถามว่าอันไหนขายดี อันนี้บอกก่อนเลยว่าเวลาเจอคนไข้เราก็จะเลือกให้เขาว่าเขาเหมาะกับการทำอะไร ซึ่งงบประมาณมันก็จะพอๆกันค่ะ
อืม
นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการฉีด botulinum toxin อ่ะอันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
อืม
บอกไม่ได้เลยว่าอะไรขายดีกว่ากัน แวะมาหาหมอที่คลินิกนี้เดี๋ยวหมอดูแลเองค่ะ